หนึ่ง
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกม
สวัสดีครับ
Garry's Mod แมพผีนะครับผม กับไอหัวโล้นคนหนึ่งครับผม
แค่เนี้ย
อ้าว
อะไรวะ
หายไปไหนเนี่ย
อ่ะเรามาอยู่ใน map ชื่อว่าชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรอ่ะ
Nosocomephobia นะฮะ เป็น
โลโซ
โรคกลัวไอ้ Chrome Explorer Google Chrome
กลัวอะไรนะ
กูขึ้นโคม
อ่ะ
ว่ากลัวงูว่ากลัวงู
กลัวเด็กโข่ง
เออกลัวเฟรม
กลัวไอ้เฟรม
โกเฟรมเนี่ย
อันนี้เป็นนะเป็น map map ผีนะฮะ ซึ่ง
แม่ผีอ่ะ
ใช่
โดนบล็อกจากอีกฝั่ง
เฮ้ยใครอ่ะ
ไหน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 
อ้าวเชี่ยวิ่งไปแล้ว
เห็นจะเห็นได้ไงวะเขายังมองไม่เห็นเลย
เออ
เชี่ยเมื่อกี้มันวิ่งไป
โอ้ยปิดไฟเหรอ
โปรป่ะเนี่ย
แล้ว
เฮ้ยมันรู้รู้มาก
อ่ะ
ไป
เดี๋ยว
ตากล้องนำ
มันมาทางนี้
ใคร มาทางนี้
ถ้ามันมาตั้งแต่เริ่มเกมได้กรี๊ดเลย
เชี่ย
เห็นรอยเลือดปะ
เดี๋ยวกูบอลดูครูดให้เดี๋ยวกูบอลดูครูด
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรตก
เหี้ย
เชี่ย
อัน
ตัวอย่าง
นี่
นั้นนั่น
ดัง
อะไร
มันศพนี่นะ
แล้วแล้วทำไมเขาเขาเขาอ่านมันบอกว่าจะไม่มี jump scare โง่ๆแล้วแล้วมันตกที่มันตกมานี่คืออะไร
นี่คือเฟรมไง
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครกรี๊ด
อะไรวะไอ้สัตว์
เฮ้ย
อุ้ยแหลกแหลก
กูกู
ทำไมข้างหลังเปิดอ่ะ
แหลกแหลก
หลับตาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเปิด
เดี๋ยวมึงดูแชมป์โอวัตดูแชมป์โอวัตแชมป์โอวัต
อ่ะ เชี่ย
จำสแกนโง่
ใครคิดเมื่อกี้ใครคิดเมื่อกี้ใครคิด
สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยกูไม่ได้ตกใจตกใจซับสแกนนะกูตกใจคนกรี๊ดอะไอ้สัตว์
มึงว่าใครอ่ะ
เฮ้ย
มึงว่าใครอ่ะ
เมื่อไม่ใช่อะไร
ไปดิลงไปดิ
แกเมื่อกี้แกเดินผ่านไป
อ้าวค้าง
jump scare ไม่ขึ้นเลยเขาเดินมา มันมาขึ้นเลย แล้วมันมีเสียงใครกรี๊ดแล้วมันฮาเว้ย
ไอเฟรมไง
มึงว่าใครอ่ะ
เสียงกรี๊ดเป็นเอกลักษณ์มากอ่ะ
เอาละทุกคนลงมาครับผมตอนนี้เราอยู่ในเอ่อท่อกาวเอ้ยไม่ใช่
อุ้ย สแลนเดอร์แมน
อุ้ย
เฮ้ยประตูหลอกเด็กเว้ย
ตัวอะไรนี่
กด E เพื่อเปิดประตูเอ้ยไม่ใช่
นี่เข้าไปเข้าไปนี่
ไปอ่ะ
มันมีเลือดเลยนักหนาวะ
อ่ะ
อ้าวเข้าไง
แล้วมันมีศพเต็ม map เลย
ก็ย่อเข้ามาดิ
เข้าเข้าไง
เฮ้ยมันนี่มันแวนเฮลซิงในตำนานนี่หว่า เข้าผ่านทางนี้
นี่เว้ยนี่คือ Resident Evil ภาคภาคแปดเว้ยคือคือการตีกล่อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล่องลอยกล่องลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเราอาจจะต้องเก็บ
อุ้ย
อีเฮีย
ของจากกล่อง
นี่มัน jump scare โง่ๆทั้ง map เลย แล้ว description อะไรวะเนี่ย มันบอกว่าไม่มี jump scare โง่ๆ
ไม่ใช่ดอท เจ พี จี ไง
เอ้ยยังไงมันก็ไม่มี เจ พี จี ได้ช่างมัน
ใช่
ตีกล่องเล่น
สบายแล้ว
มึงจะยิงมั่วดิสัตว์ตกใจ
เฮียอะไรวะ
มัน lag โคตร lag เลยเว้ย
เฮียอะไรวะเนี่ยปัด
เปิดเปิดไฟแล้วแบบ frame frame rate ผมหายเลยอะ
หนักกว่าแหละก็เดิน ติดกันไปติดกันมาแหละ
มันติดอะมันมันไปไหนไม่ได้ต้องแอร์น่ะเออน่าต้องปีนช่องแอร์
เฮ้ยเห็นช่องแอร์ปะ
กล่องอะ
นี่
เฮ้ยเฮียแล้วเสียงเฮีย
เฮ้ยใจใจ <laughs> ไอ้ปัน
โว้ย เฮียกูตกใจเสียงไอ้นี่
ไอ้ปัน
หนีมันหนีเข้าไปเลย
ไอ้ปันมาไงวะ
เจ้าภาพเจ้าภาพ เฮ้ย checkpoint ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวประตูเปิดได้
วันนี้มันที่ที่ที่เกิดเราเนี่ยว่ะ ปิดดิวะ โอ้โห ขึ้นไม่ได้ มันตี
เฮ้ยไฟในป่ะวะเนี่ยไม่ได้
เอาขึ้นได้ ไฟในแอดเค
เอาเฟรม
เอฟ ซี นะ
เอาเฟรมไม่ไม่นอนเหรอเฟรมนอนไหมเฟรม
เดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ยเปิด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 
ทองแดง
เอาเปิดไม่ได้ด้วยหลอกเด็ก
เฟรมตัดผมเปล่าเฟรม
ไหน
อืม
อะไรวะ
เฮียกูไม่กล้าเข้า
มาดิ
โอ้โห เฮ้ย
สี่
<laughs>
ปานกูรู้มึงมึงไม่กลัว
เออไม่ค่อยดีนะ
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นห้องของคนนี้เว้ยแล้วคนนี้ต้องเข้า
ผีเข้าไปเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ย
อุ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
<laughs> ดู jump scare
ใครวะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นแล้วเมื่อกี้มีไอ้มืดมานั่งอยู่อะ
นั่นนะ
เหรอ
ใครยิง
มีไอ้มืดนั่งอยู่
รู้รู้รู้เขาเขารู้แล้ว เวลาเวลาแกเดินไป jump scare ไม่ขึ้นเว้ยถ้าเขาเดินมามันจะขึ้น
อ้าว
อ๋อ
อ้าวออกออกเลยเออ
เพราะฉะนั้น
งั้นแต่ก็ต้องเป็นคนนำ
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วเขาเดินมาแล้วมันขึ้นเว้ย
เพราะฉะนั้นไอ้นี่เว้ยเอ่อตากล้องต้องนำเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ
อ้าว
คนอื่นนำจะได้ไม่กลัวอะ
เฮ้ยเดี๋ยว Mountain Dew ไอ้เฮีย Mountain Dew
เฮ้ย เฮ้ยก็แย่แล้ว
Mountain Dew
อุ้ย
หมดดิ
เฮ้ยกระทะว่ะโคเลคิง เฮ้ยเอาเอาน้ำใส่ต้มมาม่า
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันที่ไอ้นี่นี่หว่าที่บดน้ำแข็งอะ
มา
ฮะ
ที่เรา
บดเนื้อเหรอ
ไหนวะ
ลงน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
บดตูด
ตีแม่งตี
แมปแมปเละกูว่ากูทรงอ่ะ
ตี
บดเนื้อมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิเนี่ยเห็นดูดิเห็นปะ
ไม่อัน
ไม่
ดูทางออกเห็นปะเนี่ย
อันนี้มันที่ทำนั่นบิงซู
เออที่ทำบิงซูของเราแดกกันนะ
ไม่ต้องเถียงกันนี่กูนั่งดูโชว์เลยใช่ไหม
ไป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 เสียเวลามาก
ไปทิ้งมันไว้ทิ้งมันไว้ทิ้งมันไว้หนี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 
อย่า
นี่นี่นี่
ออกไม่ได้ออกดิ
หนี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 เร็วหนีเร็วหนีเร็ว
เฟรมเฟรมผู้กลัวผี
ไป
ออกไปดิเออ
ให้ตรงนี้หลอกไว้ไอ้เหี้ย
มาทางนี้ดิ หุยมันวิ่งมาเลยวะ มันวิ่งมาเตรียมเข้า ต้องมีคนนำ
เฮ้ยใครวะ
เก่าเก่าผมเก่า นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้ปัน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 
เออ
ไอเฟรมไอเฟรมแห้งในแถวนี้
<laughs> นี่ไงเหมือนไอ้ปันเลยตอนปันเล่น
เฮ้ยกล่องกล่อง
จี ที เอ ทั้งวันทั้งคืนนะล่างไปแล้ว
<laughs>
ตัวอะไรดำ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฟรมถูพื้นดิ มีม็อบเลย
ไอตัวดำๆหายไปไหน
เฮ้ยมีม็อบต้องใช้พรกฉุกเฉิน
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นมันซอมบี้นี่นะ
เฮ้ยมันเกรียนถ้าตีทะลุกำแพงดิ
ซอฟเบ้อุ้ยเจ็บ
วอลแบงวอลแบง วอลแบ
อะ
ๆอ้าว
งวอลแบง
วอลแบงไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่มันมีเคาน์เตอร์พูดด้วยนะ เฮ้ยไม่มันปิดประตูเฮ้ย
เออ แต่
เปิดเปิดปิดปิด
ฮัลโหล
ช่องแอร์ช่องแอร์ช่องแอร์
เฮ้ย
โอ้
บินยังไงวะ
อ้าวกล่องแตกไปแล้ว
มันให้ปีนตรงนี้ไงไปเลย แบบอะไรวะเนี่ยไม่มันเข้า ไม่ได้เรื่องอะ
ทำไมมันมีห้องช่องแอร์เยอะจังวะไอ้เหี้ย <laughs> แบบเหี้ยวะเนี่ย
ผีช่องแอร์
ต้องเอาห้องซอมบี้
เฮ้ยตำนานผีช่องแอร์
ผีช้อนไอ้เหี้ยรู้จักเปล่า
ตีอะไรวะ
เอ้ยถ้าเราปิดไฟมันจะมืดมากน่ากลัวนะไอ้เหี้ยลองปะ
เออปิดไฟเว้ยเพราะ
ลองเด็
ไฟฉาย
frame rate เขาตกมากเลย
อุ้ยใครวิ่งวะ
เขาเปิดแล้ว frame rate มันตกมาก
ไอ้ปั่น
เออ
เฮ้ยมันให้ใส่เลขเว้ยแปดหกหกหก
รู้ได้ไง
เลขซาตาน
งั้นกูลองใส่ดิ
นี้แต่คีย์การ์ดอ๋อไม่ได้ใส่เลขก็หาคีย์การ์ด
อ้าวนี่ checkpoint นะ
checkpoint
เฮ้ยกระจก
ไหน
เอ้ยเหี้ย ตัวอะไรนี่
อะไรวะ
<laughs> ดูมันนั่งดูมันนั่งดูมันนั่ง
อุ้ย ครูแบ็กมิสเตอร์แบ็กเออเอออู้
เฮ้ย
อุ้ย
กุย
เหี้ย
มิสเตอร์แบ็คไฮ
เอ้ย เฮ้ยแปลแปลว่าเขาเขาไม่ต้องไปแกไปก็ขึ้นเหมือนกัน
คุยตกใจหมดเลยแต่อยู่ดีก็นั่งมาไอ้เหี้ย
โอ้โหเดี๋ยวเขาเอาคลิปนี้ครูแบ็กดูว่าแกแกพวก racist ไอ้พวก racist
พวกเลสิกพวกเลสิก
เปิดเธอไปมึงโดนวิดพื้นแน่กูบอกเลย
เฮ้ยเลิกยิงติดสักทีดิ
ช่องแอร์
เย้
ห้องน้ำชาย
เฮ้ยบูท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 
ขอให้โชคดีเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยลองเปิดนี้ดิมีอะไรโดดออกมาอ๋อ
บูทบูท อ้าวบูทบูทบูทขึ้นไปขึ้นไป
มีเลือด บูทอะไรวะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไปบูทเหรอ
อะ
ทุย
ไม่อันนี้มันเป็นฉากทำ
เฮ้ย
เฮ้ยใครใช้กับวิธีกัน ออก
ไอ้มิก
อ๋อ
อย่าใช้
ไม่ได้เก็บศพโอ้
โอ้แกแกแกจะรวมร่างมาหรือไง
ใช่
แล้วคีย์การ์ดอยู่ไหนวะ
จะปลุกชีวิตแล้วขึ้นมาถามว่าเป็นเกิดอะไรขึ้น
มีมีเห็นเห็นในเพจเจอร์ว่าไอ้ไอ้เฟิร์มกับโมเดลคุยอังกฤษกันแล้ว
ใช่เหรอ
เออมันบอกว่าโมเดล you can speak English very well เปิดดิวะ
เป็นไรเนี่ยสัตว์แต่กูเสกลูกโม่ยิงหัวแม่งไอ้เหี้ย
ไม่เสก
เปิดอยู่มึงปิดอ่ะ
ไม่เสกวะ
ห้องนี้ไม่ยังไม่ได้เข้า
ต้องมาทางนี้อ่ะ Let's go put to start นี่มันรอยเก้าอี้เขาตีไว้
อ้าวใช่เหรอ ทางเดิม
เออนั่นมีรูปแกเนี่ย
น่าอันนี้ไม่ checkpoint
นี่มัน checkpoint เก่ง
แล้ว
รหัสจากไหน
คีย์การ์ดอยู่ไหน
รหัส
<sighs>
เราต้องหารหัสอ่ะ
มันอยู่ในห้องน้ำเนี่ยแหละ
ไม่ทางนี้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 มีคนวิ่งมีคนวิ่งทางนี้
เออ
ไหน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 มีใครวิ่งมีใครวิ่ง
มีตัวไงวิ่งไปทางนี้
เฮ้ยตาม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 อ๋อ
เราไง
อ้าวมันวิ่งไปวิ่งมา
ได้ได้ได้ปั่นได้ได้
ก็เราไง
เล่นเล่นอย่างนี้ได้บอกเลยได้
ให้เปลี่ยนเป็นตัวสีดำมาล่ะเรียกเอา
เมื่อกี้ตัวดำๆนะเว้ย
ใช่เว้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนให้เนี่ยเดี๋ยวแกฆ่าเราเนี่ย ได้ตามใจตัวสีดำวิ่งไปวิ่งมา
ใช่เราต้องหา
เฮ้ยมาต้องมาอยู่ในห้องน้ำเว้ย ไม่เคยดูห้องน้ำชาย แล้วใครมันดีไซน์ห้องน้ำวะอันนึงเป็นส้วมอันนึงเป็นเลือดอันนึงเป็นก๊อก เฮ้ยมันอยู่ในห้องมันอยู่ในนี้เว้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไอ้เหี้ยนี่มันห้องน้ำแบบใหม่สัตว์
ความตันด้วยเหี้ยเลยนะ
ห้องน้ำคุณตัน เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
คุณตัน
เมื่อกี้มีเสียงมีเสียงกดน้ำด้วยตำนานมาก
อะไร
เหี้ย
แล้วใครมันเอามาปิดวะ เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเห็นนี่เปล่า วิทูล
ไม่ไหนเลยของ
อุ้ยเจ็บ
วิทูลเห็นนี่เปล่า
ไหน ฮะอ่า
เป็น
เป็นไร
อ้าวนึกว่ากดได้หลอกเด็ก
ชิบกดไม่ได้
ไม่อยู่ตรงนี้เว้ยพวกแกต้องโดนมันหลอกมันต้องอยู่แถวนี้แหละ
นี่จ่ายดูไบโอ
เราต้องทำไงวะ
โอ้อะไรวะ
นี่ไบโอ
จะอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่ไอ้คีย์การ์ดใช่ป่าวะ
นี่ไง
ไหน
เออโอ้โหมันมาเป็นไอ้นั่นแผ่นไอ้ที่มันเอาไว้เสียบเครื่องเกมเพย์หนึ่งอะ
ไอ้เหี้ยนี่นี่มันไอ้นี่นี่หว่าลังกระดาษไอ้สัตว์มึงจำได้ป่ะลังกระดาษ
โอ้โห สลับเกม
เออ
นั่นอะ
<laughs>
เฮ้ย Hello
อุ้ยเฮียนะใครอ่ะวันดี
เฮ้ยเฮียเก้าอี้ใครวะ
ไหนวะ แกเดินเล่นเล่นกันเยอะแล้วมันเดินติดมา
อ่ะ
อ่ะ
ด้วยเอา checkpoint แล้ว
พอกตาย
ทุกที่มีการเชื่อมต่อกับบ้านเก่า
อ้าว
มันกูตกมาคนเดียววะไอ้เฮีย
ทุกที่มีการเชื่อมต่อกับจุดเกิดนะฮะ
มา
บ๊ายบายเพื่อนเราไหมไม่บ๊ายบาย
เนี่ยเฟรมนั่งนี่เฟรม
เฮ้ยใครใครเข้ามาในนี้
ไม่มีไฮเนเก้นด้วยแตก
สวย
ล็อก
เข้าทางเดิม
มันต้องอีกทาง
เฮ้ยนี่
มันเติม
ทาง
มันนักเข้าช่องแอร์นี่หว่า
ใช่
แดง
ผมเองนะครับ
อุ้ย เฮีย
<laughs> มันไม่มี jump scare เจ พี จี มันเหมาะกับแกมากเลยเว้ย เฮ้ยนี่มัน
เจ พีจียังเกลียดเลยอุ้ย
ที่ซักผ้า
เฮ้ยเฮียห้องแอร์ ผีตู้แช่
เอ้ย ตุ้มแช่ตุ้มแช่
เอ
ตู้แช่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  ตู้แช่ตระแตตุ้งตุ้งแช่
ไอ้เหี้ย
โอ้โหดูดูเครื่องซักผ้าดูดูมันใหญ่มากแต่มันซัก
ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ไหนมึงดูมึงดู
ได้นิดเดียว
ไอ้มิกไปซักผ้าด้วยมิกไอ้สัตว์แม่เรียกแล้ว
มันดูดิเหี้ย
อะไรเป็นคน
มันเอากระดาษมาแปะไอ้เหี้ยประตูไอ้สัส
<laughs> มันซื้อสติกเกอร์มาติดไว้
ทางนี้ทางนี้
อื้อทำไมดึงศพไม่ขึ้นวะไม่หนักเกิน
เฮ้ยเข้าห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อ้าวติดอะไรวะเนี่ย
อืมบันไดมีดีมีไม่ขึ้นไอ้สัตว์
เฮ้ย คิวคิว
อ่ะ
คิวเดโมคิว
กินเดียบ
ได้ปะ
เดโม
กด E สิ
อ้าว
<laughs>
ก็ลองกดดูดิ
ไม่ได้
หลอกหลอกเด็ก แล้วมันไปอย่างไร
อยากรู้ว่าไหนประตูจริงประตูปลอมให้เราลองดึงดูเลย
เอ่อให้กูเดานะ
นั่นตัวอะไรวะ
ไม่ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ใช่ไอ้เหี้ยพาครัวขึ้น
ใจไม่ดูนี่ดิ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นข้างบนนี่มันตัดปีน
ไปแค่ศพขยับด้วย
เราต้องพาครัวเว้ยพาครัวดอกอีกที
อยู่ไหนอะ
พากู นี่ไงจะปีนขึ้นนี่มา
ข้างบนอะเห็นว่าข้างบนอะ
no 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 keep for you ไอไอ
โอ้ยเฟรม
อ่าอ่า
โมเดลพิมพ์ว่า me too sometime
มีดูสัมทาง
อ่าปีนขึ้นมาอะไรต่อ
ก็ก็ก็เข้าเข้าช่องแอร์ไป
ที่เฟรมบังทำไม
ผมคุยกันว่าอะไรเปิดดูดิ
สวัสดีหน้ายิ้มเลยอ่ะโหดูหน้ามัน
ดูเขา
ยิ้มไปเลย
คุยภาษาต่างชาติกัน
สัตว์
ของคนต่างดาวสองคน
เลยใช้ไม่ได้เลย เฮ้ย of course <laughs> มิกดูมันพิมพ์
หลังดาว
of course ดิ
อ่ะ เบอร์
เฮ้ยรอด้วย
มันพิมพ์ว่าคอร์สอ่ะไอไอ because อ่ะ
ทำไมออฟกับคอร์สมันแยกกันวะ
มันปกติมัน
เออมันก็แยกกัน
checkpoint
แยกกันอยู่แล้วแต่คำ
อยู่แล้วเดี๋ยววะทำไมคอร์ส
ไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันเนี่ย
ว่าคอร์สมันมันพิมพ์ผิด
เฮ้ยตัวดำ
อุ้ยเหี้ย
เฟรมอยู่ไหนอ่ะ
No no you
เนี่ยเฟรมช่อง แอร์มาเร็วๆดิ
you must do it it's good
เดี๋ยวลงมายัง
เฟรมใครอยู่ข้างหลังเฟรมเฟรมเฟรมปิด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 
yes I agree with you
ปิดประตูปิดประตูไอ้เหี้ย ใจใจบังไว้บังไว้
มันบล็อกตัวเองอะเนี่ยเฮ้ย มันซ่า
อ่ะ
ใครโยนอะไรเนี่ย
เหี้ย
ชาคิด แกบล็อก
<laughs>
เอากูออกไป
ตัวเองอะเนี่ยรู้ป่ะ เออแค่นี้
อุ้ย
ไม่มี damage
อะไร
มีดิเต็มเต็มเลยน่ะ
อ๋อเขาเขาปรับให้มันไม่มี
ยังไม่เห็นไหมตาม
damage แกแกปาระเบิดตัวเองอะ
เออ
เฮ้ยเลิกติดดิเข้าไปเลย
ไอ้นี่ไง
ขอเติมขอเติมมั้งผมไม่ไม่เหลือ กดอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอโหเกะกะลูกตุ๊ดอุ้ยหูหู frame rate หนีรู้มากโอ้โห
อุ้ย
อู้วับ
ปิดประตูอัดเลยว่ะ
เชี่ยพลังจีด
ปิดประตูแล้วต้องปิดไฟด้วยเว้ย
ตัวอะไรนี่
เนี่ยเฮ้ยแกลองปิดไฟดูประตูดิประตูมันดำเลยอะ
มองไม่เห็นเลย
เออ
ประตูมันไอเซฟเลยเนี่ย
ไอ้ประตูดำอะ
เหยียด <chuckles>
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยไอ้นี่มันยืนรอแล้วเว้ยกระโดดเฮ้ยมัน
เฮ้ยใจ
ระวังรถชนชนตายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะใจ
อะไร
กูเจอบางสิ่งบางอย่างไว้เถอะ
จะอยู่ไหนอะ
มันคือรูเว้ย
น่ะ รู้อะไร
นี่เว้ย
ป่ะ
มันคือรู
เราต้องแยกกันไปเว้ย
ดูหี
เฮ้ยเนี่ยมีกุญแจอะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันล่องหนอ๋อไม่ใช่
เฮ้ยมันไม่ลองหัวไอ้สัตว์มันเป็นแมงมุมนี่
ไม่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 
มันคือ headcrab ดำเว้ย
เฮ้ยนี่ตัวไงเนี่ย
เฟสฮักเกอร์ไม่รู้จักเหรอ
เพทักเกอร์ไอ้เหี้ย
ทุยกลับไปกลับไป ได้ได้ได้ key มาละ โอ้โหมารวดเร็ว
คนมันเยอะเกินไปแล้วนะบางที
มีฮอปไปมีฮอปมีฮอปมีฮอป
เฮ้ยรวมรามวิ่ง
จะได้ไม่น่ากลัวไอ้มิกจะได้ไม่ร้อง
เออ
เฮ้ยผมได้กุญแจมาแล้ว
ถ้าสามคนเลยเหี้ย
นี่ไง
เฮ้ยอุ้ย black people
เหี้ย
อุ้ยแหลก
แบ็คปีโป้
เฮ้ยมันถึกเว้ย
โอ้โหแล้วมึงดูฝั่งนี้
อ่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมัน มันมันมีพลังเวทเว้ย
โนชิโนเบีย
จะเข้าไปหามันแล้วมันจะแบบเสกตาย
โดนแกงแบงไอ้
โดน
มัน
เหี้ย
แบ็คปีโป้ตบ
มีไอ้มอสมันมีแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
มึงดูฝั่งนี้ดิ
เอส ซี พีเว้ย
ดูฝั่งนี้ดิมีอะไรวะ
เฮ้ย เอส ซีพี ว่ะ ห้องมันเหมือนห้องโซฟา
กูได้ปิดประตูเลยไอ้สัส
เฮ้ยมันถึกเว้ย
โอ้
โอ้โหเข้าตัวเองเต็ม
กูรู้สาเหตุเลยอะไอ้เหี้ยอันไหนห้องตายบ้างอะ
ๆเฮ้ย มีเข้าเข้าเข้าไปคามิกาเซ่ดิ
<chuckles> กับปิกาเซ่
ดู
เข้าไปเข้าไปคนหนึ่งเว้ยมันถึงจะหาย
จะเปิดปิดปิดทำไมล่ะปันจัดดิ หุ้ยเงาไอ้ปันนี่หลอนเหมือนกันนะเนี่ยโอ้
มันจะตวกไว้
ไป
กูเดานะ
มันถึกจังวะ
ลงไปไอ้ปันมึงเข้าไปดิ
เฮ้ยมันมัน มันเลือดเก้าเก้าเก้าเว้ย
เอาแตก
ต้อง
ทำไมวะ
อะ
ต้องเรียกลูกพี่มาเว้ย
ค้าง
อุ้ย
<laughs> ลูกพี่
เอาฟรีแมนมาแล้วเอาฟรีแมนมา
เฮ้ย ไหนว่าฟรีแมน
ไฟฉายหาย
เป็นไง
มึงกดไฟฉายคนดิเฮียไม่ใช่กูคนเดียวดิ
เฮ้ยมันถึกว่ะ
เสเอามันไม่มีฟรีแมนได้เสกเหรอ
ไม่เห็นเลย ใครมันไป
อุ้ย
<laughs>
<chuckles>
ให้มันระเบิดเลยแล้วแหละไปเราดูห้องอื่นต่อแล้วห้องนี้มันมีมันมีรอยขี้เลย
ไปเถอะ ไป
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนมาบอลดูครูซเร็ว
ไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้โห
ก็ต้องมา investigate เว้ยเอาไอ้เหี้ยมัน
ห้องลงลงจังดี
ไอ้เหี้ย
หนีหมดเลย
อุ้ย
ว่าอย่าบังดิจะเดิน
เอาเอา
จะบล็อกทำไมเนี่ย
ไปก็เดินไปเดี๋ยวแกยืนบังๆกันอะ
เอ้ยเฟรม
แล้วพอเขาแล้วพอเขาปิด
หน้าพวกมึงเหมือนกันหมดเลยกูไม่รู้ใครเป็นใครไอ้เหี้ย
พอเขาปิดพี
เอมิออกไป
วี พีปุ๊บมันก็เดินมันก็เดินชนกันติดกันอีกเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมาเข้าไปดิ
เฮ้ย ใครเสกเลยมา
เชี่ย อะไรวะใครเสกอะไรวะ
What the fuck
อยู่
เฮ้ย อะเหี้ยเนี่ย
จะดึงไม่ขึ้นเว้ย
เดี๋ยวนี้เหี้ยเนี่ย
เสียงอะไร
มึงหยุดใช้ฟิสิกส์กันดิสัตว์
เขาปรับให้ เขาปรับให้ฟิสิกส์กันแกไม่มีแรงเว้ย
โอ้โห โอ
เหม็นไว้เหี้ย
้
กินเหี้ยเนี่ยยึดแม่
กินเป็นเฟรมเลย
มันมัน
กินเหมือนเฟรมขยะ
โอ้โหได้กลิ่นทะลุเลยอะ
อุ้ยตัวเหี้ยอะไรนี่
ไปติด
ซอมบี้สัตว์
เฮ้ย
โอ้นี่มันรู
ลงไปเลย
ลงไม่ได้ใช่ปะ
อย่ายืนติดกันดิ ลงไป ไม่
ส่งหลวงพ่อลงไปก่อน
หลวงพ่ออะไรเราลงไปดิ
ไป
ติดไอ้นี่
มันลงไม่ได้
หลบ
มันติดอาหารอะไรกันวะ
เอา
ตีดิมึงตี
ตีพื้นตีพื้น
ตี
ตี
ลง
ตีให้แตกตีให้แตก
ลงมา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 แบบ
เอางงไม่ได้
ตัวตัวทับกันเลยเว้ยไฟแมนบูทไฟแมนบูท
เอองงมาแล้ว
มันยืนติดกันอะไอ้เหี้ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรง
หุย
ไอ้เหี้ยมันพูดกันสามคน
หยุดบูทดิเฟรม
น้ำน้ำมันใสมากเลยอะ
มึงโดดก่อนกูขยับไม่ได้
น้ำมันใสมากเลย
เสียงอะไรวะ
เฟรมเฟรมเฟรมหลังเฟรม
ไอ้ใจหัวขาด
เฟรม
เอา
เฟรม ใช่เหรอวะ โมละ
อ้าว
ใครมันเสกอะโอ้เฮ้ยมันหนีเว้ย
อืมเฟทักเกอร์เพียบเลย
แมงมุมหนีเว้ย แมงมุม ไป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 
เฮ้ยนี่มันนี่มันที่ของกูนี่นะ
ขยะ
ถังขยะ
อุ้ย
ขยะ
เด้งมาไหนเนี่ย
checkpoint อีกแล้วเหรอ
เอ้ยศพนี่นอ
ไอ้เหี้ยตอนนี้เสียงไม่เริ่มหลอนๆแล้วไอ้สัตว์
ทีเราปิดเสียงไว้
เขาเขาเขาปรับเสียงน้อยมากเลยเว้ย
เพราะครั้งก่อนหูแตก <chuckles>
โอ้โห
แต่แบบเสียงไม่เท่าเอา
อุ้ยเหี้ย
ตัวอะไรเนี่ย
ไม่ได้เราต้องทำให้ทำให้ต้องต้องจงใจให้เขา
Go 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 black people go
หน่อย
ห้องเดิมเลยนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
go go มอลอน บอนอุ้ยอะไรเกิดวะ
ก็อดซิลล่าเสียงก็อดซิลล่า
คอปซิแล้ว
<laughs>
ดูไอ้ Pacific Rim มาปะวะ
เออ
เฮ้ยไม่มีใครมาด้วยเลยเหรอ แล้วใครมันเสกแบ็คดอ
นำมาแล้วเนี่ย
<chuckles>
ไม่ห้องนี้ห้องข้างอ่ะ
เอ้ยเหี้ยตกใจไอ้ส้นตีนนี่แมงมุมเหี้ยอย่างเงี้ย
อุ้ย
แกไม่ได้มาห้องข้างเมื่อกี้
<chuckles> อยู่ผม ไม่ได้ตกใจแมงมุมตกใจเสียงไอ้
ทางนี้ทางนี้
ทำไม
เฟรมนะ
ไอ้เหี้ยนี่เรามาเล่นแบบผีมาเล่นแบบเหี้ยวะเนี่ย
อุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บอ้อแมงมุมกัดเหรอ
อุ้ย มันมันมันบอกว่าไม่มี jump scare โง่ๆเขาเห็นโง่ทุกอันเลยนะ
อันนี้ก็โง่อยู่เลย
ฮิวฮิ วฮิว
jump scare frame เฟรมเนี่ย ให้เอาไอ้รถ
เอาเหี้ยนี่ออกไปดิ
เอาไอ้รถขนศพเฟรมออกไปดิ
รถขนรถขนเฟรมไอ้เหี้ย
เอ้ยท่อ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 
ว้าวเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลย
พ่ออะไรวะ
ไหนไหนไหนท่อไหน
นำนำดิเฟรม
ไอ้ปันไอ้ปันน้ำไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไหนไหน
<laughs>
กูนำก็ได้ว่าไอ้เหี้ย
เข้าไม่ได้ อยู่ห้องไหนกันเนี่ย อยู่ไหนกันเนี่ย
ฮัลโหล motherfucker ช่วยตามมาหน่อยเหรอวะ
อยู่ห้องอยู่ห้องไหนกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮียเฮ้ยกูเห็นใครวิ่งผ่านไปวะเมื่อกี้
ใครมันถ่ายรูปไอ้มิก
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมมเต็มอย่าลอง
ไอ้มิก
เฮ้ย
อือหือ
มันไม่มีเฮียอะไรเลยอะ
เต็มเต็มหัว
ไอ้มารับหน่อย
กลับครับทางกลับนี่ยืนรอเลย
ถอดละ
เฟรมไปแล้วเฟรม โดนแน่เฟรม
แหว่ <chuckles>
<laughs> มิ
เราดูเป็นชีวิตเรา
เอ๊ะ
มิกก็จำตอนที่เราดูหนังเรื่องไอ้ ไอ้เรื่องเป็นหนังผีอะไรในห้อง วันนั้นได้ปะที่ในห้องอะห้องเรียนอะ
อ่าอ่าชื่อเรื่องอะไรวะ
เออ
นั่นแหละ The Conjuring ไม่ใช่
คอนจูริงคอนจูริงแล้วแล้วแล้วใครนะที่มันกลัวผีที่เขาไปหลอกมันอะ
เออ ไม่รู้อ่ะสักคนหนึ่งอ่ะ
ไอ้ปาล์มไอ้
ใคร
เดี๋ยวไอ้ห้องนี้
ปาล์ม
เออไอ้ปาล์มก็ผีมาก
<laughs> ก็บอกแล้วไอ้
แต่ว่าจะต้องมีห้องอะไรสักอย่างอีกเว้ย
ไอ้ห้องนั้นอะที่ที่เขาที่เขาบอกให้เข้าแกไม่ได้เข้าอะ
เออ อ๋อ
ไม่ใช่ห้องมาทางนี้มาทางนี้
คือของ อ๋อคือเราต้องเดินไปตรงนั้นก่อนแล้วเราค่อยเข้ามาไอ้ แล้วตรงไหนคือกุญแจวะ
ตามมาตามมาตามมา ตามมาพวกไก่มิกมา
อยู่ไหนกัน
เนี่ยห้องห้องห้องเฟรมเนี่ย
ห้องที่มุดท่อไปเมื่อกี้
สู้ก่อสู้ก่อ
อ๋อเนี่ยกุญแจไอ้สัส
สู้ก่อสู้กับเบียร์สู้กับเบียร์
เนี่ย เอาเอาแกไปเจอตรงไหนอะ
อ๋อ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 ไอ้เหี้ยซอมบี้เต็มไปหมดเลย
โอ้โหโอ้โหคิวคิวมันกระจาย โอ้โห มันอยู่ไหนกันวะ
มองหน้า
ก็ท่อทางเดิมอ่ะ
มึงรู้ใครมันวางระเบิดไว้
เออ ว้าเหี้ย
เอาเราไปทางไหนวะงงละ
ทางเนี้ย
หัวใครติดเลย
แกแกเจอกุญแจเมื่อไหร่
ก็เมื่อกี้ไอตอนเดินไปแล้วมันมีอยู่วางบนโต๊ะอะ
เฮ้ย
เหลืองๆอะไอเหี้ยกระดาษลังเหลืองๆอะ
มิสเตอร์ฟรีแมน
ผีมันแอบมาวางไว้เอาเอากระทะไปด้วยป่ะ
กูระเบิดอัดหน้า
กันกันกระสุน แล้วเราต้องไปไหน
กันกันเฟรมเนี่ย ถ้าจะเดินกลับไปแล้วก็
แบบนี้มันงงมากเลยโอ้โหประตู
เออจริงนะ
เนี่ยมันวางระเบิดมาเนี่ยมันจะฆ่าเราแล้ว
นี่เหี้ยเนี่ย
อ้าวอะไรออกมา
เฮ้ย
โอ้ย คือเราต้องเอากุญแจไว้ไหนอะ
กด E เลย
ว้าวทำไมจอสั่นวะ
ห้องมาห้องบันไดห้องบันไดมีอะไรปะ
มีเหี้ยวะเนี่ย
มานี่มานี่
อ้าว
อ้าว
เนี่ยเนี่ย
<chuckles>
ห้องบันไดเนี่ยมันเราเราต้องไป
อ้าว อุ้ยแหลก
เจอหลัง
เอาใครใคร
อ๋อบันไดชั้นบนมีเอ่อด็อกกี้ของ
วันนี้เนี่ยชั้นบนเปิดเนี่ยชั้นบนเปิดเนี่ยมีถังกิ้งอัดเราเนี่ย
ห้องไหนนะ
แกแกแกกลับไปหลังสุดเลยมันมีบันไดอ่ะ เฮ้ยชาคิด where are you
เหี้ย
เอออยู่ไหนเนี่ย
ใครจะเข้าไปก่อน
อ๋อห้องมันเก็บ
เมื่อกี้เราอยู่กับไอ้ปันแล้วปันก็ตัวสลายหายไปต่อหน้าเลย
เฟรมถอย ขอโชคดี
เราอยู่ตรงที่ไม่มีกุญแจอะต้องไปตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
ไปรับชาคิดก่อน
ล็อกเอา
ฮัลโหล motherfucker อ้าวไม่มีเหี้ย
โอ้
เฮ้ยเราออกมาข้างนอกแล้วทุกคน
ใช่หรอ
แค่นี้
ว้าวใช่
แค่นี้นะ
<clears throat> จบเกม <chuckles>
เนี่ย
ยังยัง
easy easy
ตอนนี้ก่อน
ยัง
นี่ใจกูมหัศจรรย์มหัศจรรย์ว่าสัตว์มายืนบนอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเห็นรถเปล่าแกไปนี่เจอ
รั่ว
jump scare เลยเว้ย
เฮ้ยขับรถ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  จี ที เอ จี ที เอ
จี ที เอ
ไม่เป็นอ้าว
ยู เอส เค
อ้าว
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
อะไรวะไม่น่ากลัวเลยเฟรมเฟรมมันไม่กรีดเลย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่เฟรมกรีดไปรอบหนึ่ง
เออ
ตกใจนะตกใจ
มัน มันต้องไปแบบ เจ พี จี ว่าไปมึงก็ตกใจ
จัดไป
เออ